รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขนะครับ รอดปลอดภัยเนาะรักษาสุขภาพวันนี้เป็นแมวจรมาคลอดลูกไว้นะ3ตัว จริงๆผมมาเลี้ยงสัตว์นะเพราะว่าเพื่อนผมคนหนึ่งที่เขารู้จักเขาแพ้ขนสัตว์เนาะ แต่เขาไม่อยู่แล้วผมก็ ให้เขามาอยู่แมวเขามาอยู่เนาะ วันนี้ก็จะมาทำอาหารเป็นลาบไก่สูตรเวียงจันทน์นะครับไปได้มาจากทหารลาวที่อยู่ที่ด่านซ้ายท้าวคำใสมาสอนทำเนาะ แล้วเดี๋ยวไปทำอาหารกันเลยครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับอย่าเจ็บข้อเจ็บกระดูก ขอให้มีความสุขมากๆใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับผม เดี๋ยวเราจะนำเนื้อไก่ที่เราจะลาบชำแหละใส่ลงไปใน หม้อแกงนะครับวันนี้เป็นเมนูลาบไก่ บ้านครับการคนเดียวก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ทำที่พอทานคนเดียวนะเราอยู่คนเดียว ปิดฝาครับ สูตรเด็ดลาบไก่น้ำปลาร้านะครับใครไม่เคยกินอย่าเพิ่งตายครับผม น้ำเดือดคักๆสงสัยจะสุกแล้วนะครับ โอ้ย อีกบ้างสูงบ้าง อุ้ยร้อนเว้ย สูตรนี้ผมได้มาจากกองหลอนทหารลาวนะครับเท้า หำใสนะครับ เขานั้น เขาข้ามมานะครับมาเจอกันแกทำอาหารให้กินครับ แกบอกว่าสูตรนี้สูตรเด็ดจากวังเวียงครับหรือเวียงจันทน์เรานี่เอง สูตรที่ใส่ปลาร้านะผมก็เพิ่งเคย นะครับมันร้อนครับเดี๋ยวเราเอาไก่นี่ไปหั่นนะครับ ส่วนนี้ต้มเป็นน้ำซุปเดี๋ยวจะมาปรุงน้ำซุปครับ ก็มาปรุงกันเลยครับ ใส่ชูรส ลงไป น้ำเทียมดองก็ใส่นะครับ สูตรเด็ด ตามด้วยปลาร้านัวด้วยปลาร้า น้ำปลาร้านิดหน่อย สูตรจากเท้าคำไหลนะครับนี่แกเป็นกองหลอนอยู่เมืองลาวนะครับ เดี๋ยวตามด้วยมะนาวครับ แซ่บคักแซ่บแน่ นี่ เปรี้ยวๆโอ้ยหอมจริงๆ ลอยลอย ตามด้วยผักลงไปเลยนะครับคลุกเคล้าเข้ากันไปเลย ผักมีสะระแหน่มี อะไรไม่รู้ มีต้นหอม อ้าวลืม ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นลงไปก่อนครับโอ้ลืม ว่าทำไมมันสีไม่แดง ผมชอบเผ็ดนะ แต่มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาไม่กินเผ็ดแต่เขาไม่อยู่แล้วผมก็เลย ต้องทานคนเดียว ข้าวคั่วครับโอ้เกือบลืมไม่ได้เลย ผมว่าคงไม่ใช่พริกไทยนะจ๊ะ คนให้เข้ากัน ลืมได้ไง เสร็จพร้อมรับประทานแล้วนะครับเพื่อนๆมี น้ำซุปอร่อยเลยครับ มีข้าวเหนียวปั้นจิ้มนี่ครับลาบไก่ทีเด็ดของเราสูตรเวียงจันทน์นะของท้าวคำไหล สอนผมทำนะครับ ผม ใช้ข้าวแค่10 บาทพอครับถ้าเรานึ่งเองมันเสียครับผมกินไม่หมด นะโอเคเดี๋ยวจิ้มให้ดูครับ ต้องใช้วิธีนี้เขาเรียกกุ้ยข้าวเหนียวนะครับหรือปั้นจิ้มทางภาษาอีสาน ต้องไว้เล็บยาวๆหน่อยครับเล็บดำๆเนี่ยยังไม่มีใครแย่งกินนะครับเนี่ย นี่ สูตรเวียงจันทน์อร่อยมากครับใส่น้ำปลาร้ามันนัวจริง เดี๋ยวอีกสักคำครับ ได้ตบท้ายน้ำซุป3 คำอิ่มนะครับ คำตาเหลือก ตามด้วยน้ำซุปแก้ร้อนคอหน่อย ลืมไปว่าร้อน น้องหนึ่งคำครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับ คิดถึงห่วงใยเสมอนะครับแม้จะไม่ได้คุยกัน ปีสองปีขอแค่รู้ว่าสุขภาพดีก็ มีความสุขแล้วครับ